เพราะทุนความดีมีอยู่มากในสังคมไทย เมื่อศูนย์คุณธรรมลงไปเสริมหนุนโครงการชุมชนเรียนรู้คู่คุณธรรม จึงเกิดดอกออกผลต่อขยาย อย่างขบวนการเยาวชนค้นหาความดีที่ตำบลเสียว ใช้แผนที่คนดีเป็นเครื่องมือออกสำรวจ จึงค้นพบสิ่งดีมากมายในบ้านของตัวเอง อันและวุฒิซึ่งเป็น2ของ40เยาวชนในโครงการมาที่บ้านพ่อใหญ่สมเด่น อดีตกำนันที่ทำงานอาสาเพื่อชุมชนมาตลอดชีวิต ในสวนผักท้ายบ้าน แม้เนื้อที่จะมีไม่ถึงงาน แต่ก็มากหลายด้วยผักกินใบ กินยอด กินดอก กินผล แถมด้วยปลาดุกอีก2บ่อ
ลุงนี่เป็นคนต้นแบบที่ดีแฮงครับ ถึงแม้ว่าเฮาสิบ่มีเงินเฮาก็สามารถที่สิเฮ็ดสิ่งเล็กๆน้อยๆสามารถเลี้ยงชีวิตเฮาต่อไปได้ครับ
บ่ต้องไปหาซื้อประหยัดทุกอย่างเลยครับว่าแถมได้ประโยชน์นะครับเป็นผักปลอดสารพิษนะครับ
คือแบบอย่างชีวิตพอเพียง เป็นหนึ่งใน 29 ฐานทุนดีที่ค้ำจุนชุมชนให้อยู่เย็นเป็นสุขมานาน อย่างพ่อเฒ่าเลื่อน อายุ 107 ปีแล้ว ยังอยู่ดีมีแหง ทำงานทุกวันทั้งสารข้องและสารคนเป็นชุมชนอย่างอารมณ์ดี เมื่อแต้วต้นและเพื่อนแวะมาถามหาความรู้ก็ได้ฟังภูมิปัญญาที่สั่งสมจากประสบการณ์ชีวิตเป็นสุข
พ่อเฒ่ามีเคล็ดลับจั่งใดให้เจ้าของมีความสุข
โอ้ ก็พิจารณาแล้วไม่ได้ธรรมะก็ความมีความสุขความสุขมันหมายถึงอย่าง ถ้าอยากสุขจะได้ ถ้าสุขจะหนึ่งกับไม่ได้ยินดีอย่างกับอันทุกอันทุกอันอย่างไม่สุข
เป็นกระบวนการสืบสานที่เริ่มด้วยการนำเยาวชนไปเรียนรู้ฐานทุนความดีที่ชุมชนมี เกิดความเข้าใจ ค้นพบความภาคภูมิใจ กลายเป็นความรักและความมุ่งมั่นที่จะสืบต่อ เป็นความดีที่จะงอกงามต่อไปในมือคนรุ่นใหม่
ลำพังผู้ใหญ่เราก็อยู่อย่างนี้แหละก็ทำกินได้กินแค่นี้ อยากให้เด็กสืบต่อ
ประทับใจแฮงครับว่าชุมชนของเขาถึงสิเป็นชุมชนน้อยมาครับก็ถือว่ามีบุคลากรที่สำคัญมีความสามารถหลายด้านหลายอย่าง
ได้มาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็ได้มีผู้เฒ่าผู้แก่ได้คอยอบรมสั่งสอนมาสิค่ะ ได้เฮ็ดตาม แบบอย่างที่ดีของเพิ่นค่ะ
อายุวันะสุขภละตลอดและเป็นผู้ชนะตลอดปลอดภัยตลอดร่ำรวยตลอดโชคดีตลอด
เป็นขวัญและกำลังใจให้คนรุ่นใหม่ก้าวต่อไปในวิถีแห่งคุณธรรม งดงามและก้าวไกลไปข้างหน้า